สวัสดีครับเช้านี้มาเดินตลาดนัดต้นไม้ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เดี๋ยวพาไปชมว่ามี ไม้อะไรมาขายกันบ้างนะเช้านี้ วันนี้พามาเดินตลาดนัดต้นไม้ฮะร้านแรกก็เป็น ตระกูลบอนสีฮะนะสวยๆทั้งนั้นเลยดังๆทั้งนั้นนะตอนนี้ราคาถือว่าลดลงมาเยอะเลย นี่ สวยๆฮะร้านแรก หลากหลายเลย ส่วนร้านที่สองนี่ก็มีทั้งไม้ประดับไม้มงคลไม้ในครัวเรือนไม้พืชผักสวนครัวมีหมดฮะร้านนี้ นี่วันนี้
ร้านนี้มีทุกอย่างนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ
นั่นฮะนี่ฮะราคาก็ถือว่าโอ้โหจับต้องได้เลยถูกถูก
ราคาไม่แพงราคาไม่แพงกับ
นี่ดูฮะพริกสวยๆทั้งนั้นเลยมะเขือก็พร้อมที่จะเอาไปปลูกนะ ใบทงใบเตยมะละกอโอ้โหแถมมีมะม่วงมะนาวด้วยเนี่ยเพียบเลยกล้วยยังมีเลย
กล้วยยังมีเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาร้านนี้ แต่ถ้าใครอยากจะได้เยอะก็สั่งมางวดนี้สั่งแล้วก็คราวหน้ามารับ พร้อมบริการ
ถามได้นะคะ สนใจต้นไหนถามราคากันก่อนนะคะ
นี่ตรงนี้ก็บอนสีราคาถูกๆ50 บาทนะสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยฮะ หลากหลายเลย นี่ฮะ นี่ฟิโลสวยๆก็ยังมีเลยอันนี้ก้านส้มนะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
220
ก้านส้มนี่นะ ราคาแบบถูกมากนะแต่ก่อนเนี่ยราคาโหหลัก แตะพันนะ นี่ฮะหลากหลายเลยฟิโลมา นี่มาร้านนี้ก็มีเนี่ย หางอะไรหาง สวยๆหางสิงป่ะเนี่ย หางสิงสวยๆเลยร้านนี้ มานี่แคคตัสสวยๆโอ้โห นี่ฮะมาดูหางสิงดูดอกเขาที่สีส้มๆสวยมากนะ เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงเลยเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้เอาไปแขวนได้เนี่ย 380
หลายปีเนี่ยปัจจุบันได้
นะ เนี่ยราคาถือว่าจับต้องได้ทุกอย่างเลยไม่แพงฮะเนี่ย
สิบก็มี
ราคาแบบ20-30เนี่ยได้เลยนะเนี่ยมี มันเบอรี่ก็มีนะ หรือว่า อัญชันก็มีนะ เนี่ยร้านนี้ไม้ประดับสวยๆอีกเยอะเลยนะ
นี่ไม้มหัศจรรย์
อ้าวมหัศจรรย์ยังไง
กินแล้วไม่เปรี้ยว
อ๋อกินแล้วไม่เปรี้ยวนี่
มันกินเหล้าก็ไม่เมา
โอ้โห
แต่ไม่รู้จะกินทำไม
สุดยอด สุดยอดไม่รู้จะกินทำไมนะบอก
เรื่องเหล้าอย่างนี้
นี่ฮะ
ถ้ากินยาได้
เนี่ย
ยา
สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ถูกดีซื้อของอย่างที่สั่งอย่างที่ราคา
นี่
มันกอด่ากำลังออกลูก
นะ
ออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วใช่ไหมไอ้ตัวนี้ไอ้
สังกรณีค่ะ
ใบมันเนาะแต่ว่าตัวนี้มาใบด่าง เหมือนกันใช่ไหมพัน
เหมือนกันแต่ว่าดอกอ่ะอันนี้ดอกสี
ดอก โอรสนี้สีส้ม นี่ฮะ มีหลากหลายเลย มาร้านนี้ก็
นี่เดือชิงดา
ฮะมะเดื่อชิงด่างมีอีก
อันนี้สีธรรมดา
ธรรมดามีทั้งธรรมดามีทั้งด่างนะแล้วแต่ใครชอบฮะราคาก็ถือว่าเป็นไง ราคาแพงไหม
แพงอ่ะ250
โอ้ย200เองนะ
กำลังออกลูกเลย ลูกกระดา
นี่ฮะใคร หาเอาไปปลูกประดับแล้วแถมกินได้อีก เนี่ย เนี่ยร้านนี้ก็โอ้มีกระถางสวยๆด้วยนะนี่ฮะใครอยากได้กระถาง150เอง นะ แถมใส่สับปะรดสีด้วยเนี่ยนะสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยไม้ประดับสวยๆใครสนใจ อันนี้อะไรนะเหมือนกับไอ้ โป๊ยเซียนไร้หนามเนาะ นี่ฮะ เนี่ยสวยงามเลยเนี่ย ราคาอยู่เท่าไหร่เนี่ยกระถาง180เองนะใครแบบมีปัญหาเรื่องหนามนะบอกไม่อยากเลี้ยงไม้น้ำหนามเนี่ยโป๊ยเซียนไร้หนามมี เนาะ
ประสานโลตัวละ100
อะ
200กกการไม้มงคล
เอา วันนี้โละโละโละ ดูฮะนี่
ต้นใหญ่
ดูโชคเก้าชั้นสวยๆทั้งนั้นเลย
ใหญ่ด่างด้วย100เดียว
เนี่ย เนี่ย100เดียวเองเนี่ยโชคเก้าชั้น80 บาทเนี่ยดำด่างโอ้โหเพียบเลย มา เพราะว่า ใครมาช้านี่ไม่ทันนะเพราะว่าเจอแบบนี้ เอารถมาหอบเอาไปเลย นี่ เนี่ยร้านนี้โป๊ยเซียนไม้มงคลนะเยอะแยะเลย เนี่ยใครชอบไม้มงคลเนี่ยสวยๆไอ้ตัวนี้ไอ้ รักแรกพบสีไอ้สีเหลืองเนี่ย กระถางเท่าไหร่เนี่ย150ใครยังไม่มีรักก็มาหาเอานะ รับรองว่าได้รักแรกพบแน่ โอ้โห ร้านนี้ ดูนึกว่าเป็นร้านประจำนะเนี่ยอยู่ต้นไม้ท่วมหมดเลยเนี่ย เยอะเลยโอ้โหนี่หลากหลายเลยสับปะรดสีกำลังออกดอกฮะสวยๆเลยนะกระถางเท่าไหร่สับปะรดสี
100 จ้า
ฮะ150นี่ฮะดอกกำลังงามๆเลยมา เนี่ย ร้านนี้ไม้สวยๆสับปะรดสีข้างล่างก็เป็นเขาฤาษีเท่าไหร่นะเนี่ย
180 บาทจ้า
80 บาทโอ้โหได้นกแก้วไปเลี้ยงด้วย เนี่ย ต้องหาอาหารให้นกแก้วอีกนะ เนี่ยร้านนี้วันนี้มาเยอะฮะโอ้โหทั้งกล้วยไม้มาเพียบเลย ใครสนใจก็แวะมา นี่ฮะร้านนี้ ไม้เขาเยอะวันนี้ ตลาดนัดใหญ่ไม้เยอะนะกุหลาบสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ฮะกล้วยไม้ก็มีอ้าวร้านนี้ไม้ประดับสวยๆดอกบัวดิน นะไม้โบราณหายากแล้ว นะนี่ฮะ ตัวนี้เป็นกระดาษดำใช่ไหมกระดาษดำยักษ์ป่ะ นี่ฮะนี่ขายต้นเท่าไหร่อ่ะ300ใครสนใจก็แวะมา โอ้ร้าน สวนน้อยๆข้างบ้านโอ้โหดอกไม้สวยๆนี่ดอกอะไรเอ่ย มะลุลี ใครตามหามะลุลีเนี่ยนี่เจอแล้วขายเท่าไหร่เนี่ย180แล้วไอ้ทองนพเก้าอ่ะ200นะนี่ฮะมะลุลี เคยได้ยินในร้องเพลงโอ้มาลุลีนะ นี่ แล้วก็เนี่ย โอ้โหอันนี้เป็น
เยอะไม่ได้ค่ะ
เยอบีราแคระนะแคระแต่ทำไมโอ้โห
แคระ
เมื่อคราวที่แล้วเห็นแต่ดอกสีส้มวันนี้มา
ไปแล้วเจ้าของไปแล้ว
นั่นนะ โอ้นี่น่ารักมากเลยสีสวย
จะแตกกอแล้วก็
นี่ฮะเนี่ยฮะ มาใครสนใจก็แวะมาเลย ร้านนี้ร้านฝั่งนี้สุดท้ายโอ้โหเป็นตระกูล บอนเสน่ห์จันทร์ฮะนะโห สวยๆทั้งนั้นเลย มาใครสนใจก็แวะมา อ่ะอ้อมมาฝั่งนี้ผักอินทรีย์ของเราสวัสดีครับนี่มีกล้วยอินทรีย์มาด้วยโอ้โห
สวัสดีครับ อันนี้มะลิอ่องครับ
โอ้ดูว่าลูกใหญ่ๆโตๆเลยเนี่ยหวีละ50-60ดูสิ
กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง เครือนี้เนี่ย11 หวี
ป๊าด
30 กิโลครับ
เดี๋ยวเขาถามว่าขายหน่อด้วยใช่ไหมเนี่ย
นี่อันนี้หน่อมันครับ
นี่เอาหน่อขายหน่อเท่าไหร่
อันนี้หน่อละ100ครับ
หน่อละ100เอาใครอยากได้มะลิอ่องลูกแบบนี้มาเลยฮะร้าน
ลูกใหญ่สวยมากเลยนะครับ
ร้านอะไรนะเจ้าสวนน้อยกรีนนะนี่ฮะนะ
มะลิอ่องลูกใหญ่มากอันนี้เป็นสายพันธุ์เอามาจากกาญจนบุรีครับ
หลายคน อ๋อสุดยอดเลย
เรามาปลูกไว้ที่สวน
อ่ะโอเคขอบคุณครับมาร้านนี้โอ้โหนี่
ครับ
ยังจัดร้านไม่เสร็จเลยนี่ฮะใครสน
ลูกค้าเข้าไง
นี่ ดูฮะใครสนใจไม้บอนไซสวยๆนะมาคราวที่แล้วบอนไซบอกโดนจองไปเยอะแล้วอ่ะแต่ตอนนี้มาใหม่นะสวยๆน่ารักน่ารัก ราคาก็ถือว่าจับต้องได้เลยนะ ที่ใหญ่ๆราคาแพงๆก็เพราะว่าเลี้ยงมาหลายปีฮะนะ นี่อ่ะนี่ฮะใครสนใจก็แวะมากันได้เลย สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ